เป็นเที่ยวงานนะ
หืม มาใหม่ โอ้โห ไปเบิ่งรถคันมาใหม่กันเอา สวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
อ่ะมาบ่เรียกหังฮอนหังเอาหังแดดหังฮอนจงมาได้แส
ข่อยไปก้นแย่ข่อยก็เลยแวะมานี่นะ
โอ้ยหังแดดหังฮอนหังเอามาเห็นให้มันแล้วให้พี่ให้น้องได้เห็นเนาะ
ได้อยู่สองตัวได้สองตัว
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยฮอนบ่ ดวงเดียวกันกับบ้านข่อยบ่บ้านหมู่เจ้า
ป๊าด ฮ้อนแล้วเนาะ
เรื่องความแดดความฮ้อนครับเอามาพ่อพี่พ่อน้องบ่ได้เว้าหลายใหญ่หังแดดให้มันแดดไปฮ้อนให้มันฮ้อนไปฮ้อนให้มันสายใจไปเลย
เออ เขามาใหม่ตอนนี้คันนี้
เออเอา ฮ้อนให้มันฮ้อนไปรอด
อ่า
มื้อนี้นะครับเอาใจสายขี่ที่มักมวน
อืม
ฟังไว้ดีๆนะครับราคาเล่าใจ
ฝ่าวโทรมาเด้อผู้ใดก็ได้
นะครับเฝ้าโทรมานะผู้ใดไว้ผู้นั้นได้นะครับสายขี่ที่มักมวนนะครับนำเอา Isuzu NKR 110 แรงนะครับ110 แรงจดทะเบียนครั้งแรก 2537 ครับรถคันนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นปีรถปีจดปี 37 นะครับแต่ว่า เจ้าของไม่เพิ่นนำออกมาจดไม่เป็นปี 4445 ก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่ามันเกิดปี 37 รถคันนี้นะครับพี่น้องโค้ด
ค่ะ จ้า
M แล้วนะครับเป็นโค้ดคัสซี่เป็นโค้ด M แล้ว นะครับมาฝากพี่ฝากน้องไว้ให้พิจารณานำกันสายกี่ที่มักมวนมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้า
เอา ราคาเท่าใดป้าบอกก่อนแหน่
ราคา
เปิดเปิด
ขายอยู่
เปิดเท่าใด
165,000 บาทเท่านั้นนะครับเปิดอยู่ 165,000 บาทพี่น้องเอา
ต่อรองได้คือเก่านะคะเนาะ
นะครับ อีกจักหน่อยสิแม่ขั้นหนึ่งนะครับงามกว่านี้อีก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ยังคอยบอกกันเอา
คันใดก็จังมาเบิ่งอ่ะ
นะครับเอามาเบิ่งน้ำกันครับเบิ่งคันนี้สักก่อนจังเบิ่งอีกคันนั้น
ค่ะ
เอานะครับเอา นี่ นะครับ อ่ะสีสันตามอายุการใส่งานนะครับเด้อสีสันอาจสิบ่งามปานใดนะครับพี่น้องสนจิตสนใจก็อยากเอาไปเก็บรายละเอียดก็จังว่ากันนะครับมื้อนี้ขอขายในราคา 165,000 บาทในสภาพเดิมๆนะครับสีสันตามอายุการใส่งานของเขา นะครับก็เบิ่งกันเอาตามนี้นะครับพี่น้อง
อ่ะเบิ่งภายในดูค่ะ
เบาะนะครับเบาะขาดนะครับ
บ่มีขาดนะ
สิ่งที่ขาดหายไปก็คือตัวฝาปิด นะครับฝาปิด กองฟิวนะครับฝาปิดซิลฟิวตัวนี้นะครับขาดหายไปแต่ยามันเถอะมันไม่ได้ซอยให้มัน มีแห้งขึ้นดอกอันตัวเดียวนี่ กับเบาะนี่พี่น้องเสโกตุกเป็นธุระจัดเฮ็ดให้ให้พี่น้องจะเอาไปเฮ็ดเอง
แต่ว่ามีขาด
เดี๋ยวโกตุกสิท่อนให้นะครับท่อนให้คาไปเฮ็ดเบาะนะครับเบาะขาดซื่อๆดอกขาดตามอายุการใช้งานของเขานะครับ
อืม เฮ็ดใหม่ก็งามแล้วนี่
เปลี่ยนใหม่กับบ่จักกี่
เปลี่ยนใหม่
บาทดอก 2,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ 2,000 กว่านะครับให้มาเฮ็ดให้ฮอดเดินบ้านเราเอา 3,000 นะครับเอา
ค่ะ
3,000 เฮ็ดให้ฮอดเดินบ้านเลย เอา นะครับเบิ้งน้ำกันยางนะครับเป็นยางบิดยางวีลับเบอร์เป็นยางวีลับเบอร์นะครับ ขอบ16นะครับยาง700ขอบ16นะครับเป็นยางเดิมนะครับเดิมโรงงานของเขานะครับเด้อ นะครับเอาแดดไล่ข่อยบ่ออกเอา
แดดแดด
นี่นะครับรถนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ คอกนะครับเป็นคอกเล็กกล้องนะครับเอาใส่หมวกกันหอนหัวล้านข่อยเอา
โอ้ยฮ้อน
หอนหัวล้านเป็นคอกเล็กกล้องงามๆตรงๆครับพี่น้องนะครับเป็นคอกเล็กกล้องนะครับพร้อมแบกพร้อมบรรทุกนะครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมเพิ่นเป็นรถขนเวทีมวยนะครับเป็นขนเวทีมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืม
เจ้าของเราเป็นนายกอบตนะครับ
ค่ะ เอา
เอามา ฉลองศรัทธาคุณได้สัวโอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่
โอ้ย ดื่มน้ำดื่มน้ำค่ะ
เห็นหัวหน้าบ่ออก
เอาตากล้องบ่มีเลยติค่ะ
<laughs> ตากว้างเดี๋ยวไปก่อน
ขอจักแก้วนะปัง ขอจักแก้วนะคะ อ่าเป็นคาซี่ด้วย
เอาตะกว้างก็เจ้า มากินเงี้ยนข่อย
กินได้หมดแหละมาของฟรี
เบิ่งคัดซี่นำกันพี่น้อง
ว่าแต่มันของฟรีเนาะ
นะครับคัดซี่กะ
คาซี่สวยอยู่ค่ะ
สิให้ว่าประเสริฐเลิศสีมันก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องครับมันรถอายุเก่าแล้วแต่ว่าคันนี้
พอใส่นะคะเนาะพอใส่อยู่
ให้ผมใส่คำว่าเป็นคัดซี่นี่ดีนะครับมีดีมีพ่อใส่มีดีมากคันนี้ใส่คำว่าดีนะครับเด้อเป็นคัดซีดีนะครับแต่ว่ายางนี่ใส่คำว่าดีมาก
อืม ค่ะ อืมอย่างดีอยู่
ยางใหม่ทั้ง6เส้นนะครับเป็นยางใหม่ทั้ง6เส้นนะครับ
ใส่ได้อีกโดนนะคะ
ลบผ่อนใส่งานได้บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกนะพี่น้องเด้อนะครับสายขี่ที่บางบวนเชิญทั้งนี้เป็นพื้นไม้วางทับด้วยเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นพื้นไม้วางทับด้วยเหล็กอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนี่ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเหล็กวางทับเหล็กหนาๆนะครับอีกชั้นหนึ่งเหล็กฉากก็พร้อมใส่งานแล้วครับ
อืม
ครับขอบกระบะทั้งไทยนะครับมีขาดนี่ นะครับกระบอกเป็นหยังนะครับ ใส่ซ้ำนี่นะครับเขาอยากเฮ็ดใหม่กับบ่จักกี่บาท มดจุดได้นี่มดทั้งตัวทั้งตัวนี่3,000
อืม
กว่าบาทนะครับขอบเหล็กมันนี่
ค่ะ
นะครับมดทั้งตัวทั้งตัวมันนี่3,000 กว่าบาทเท่านั้นแหละพี่น้องบ่ต้องไปมองเป็นอุปสรรคเลยแค่นี้เอง
เปลี่ยน เปลี่ยนออกเลยผู้ใดบ่มักเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดใหม่
นะครับ ทั้งนี้นะครับเบิ้งนะครับ เป็นกระบะขอบใหญ่นะครับเป็นกระบะขอบริมเทิงนี่สีใหญ่นะครับรถตัวนี้สีแต่งงามนะครับเพราะว่ามันใหญ่มันมาตรฐานนะครับเฮ็ดสีแต่งงามนะครับคอยเสียกับประมาณนี้นะครับเด้อ
ค่ะ
เอายาวไว้น้ำกัน นะครับ ดุมล้อตัวเดิมตัวเก่าครับพี่น้องนะครับ เบิ่งน้ำกันนะครับ รอยเสีย มานะครับ คัสซี่นะครับถือว่างามอยู่ดอกนะครับถือว่าใส่งาม ถังน้ำมันบ่มีห้อยกระแทกกระทันนะครับ กรองนะครับดีเซลนะครับกรองอากาศนะครับกรองดักน้ำนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเป็นแบบฉบับของรถห่างนะครับเด้อข้างหน้าข้างในกับประมาณนี้ครับพี่น้อง
เปิดทางนี้ดู
ครับ มีรถหัวรถเหมือนต้นเหมือนตัวมีหม่องผู้หม่องนี่นะครับเด้อนะครับมีหม่องผู้หม่องนี่ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเปิดใจเปิดเอิกบอกกันเลยนะครับพี่น้องเห็นในเบิ้งน้ำกันนะครับหม่องอื่นบ่มีผู้ครับพี่น้องมีหม่องเดียวนี่แหละเราก็สิเฮียตีนเราเข้มที่พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่อบตนี่ <laughs> นะครับข้างบนก็บ่มีหยังครับบ่มีห้อยแตกห้อยหักนะครับมีขาดไปกับฝาปิดขอบ ฟิวนะครับฝาปิดกล้องฟิวตัวเดียวนะครับนี่นะครับแก็บจะมับนี่ นะครับปานสาวสำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้าเคยเห็นบ่มูเจ้า
อืม
สาวสำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้า
ยัง บ่เคยเห็นแล้ว
แดดแดดให้ข่อยเว้าน้ำนะมันแดดมันใจสิขาดโอ้ยบ่พวกเนี่ยครับพี่น้องนะครับกับพ่อใส่พ่อสอยเอาเปิดหัวให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งน้ำละเอา เออ ปั๊บ โอ้ทีมงานหลายคนมือนี่
อืมทีมงาน
นี่นะครับเครื่องแห่งคอรอ นะครับแห่งพ่อบรรตาตักแตนนะครับเด้อนะครับเครื่องนี่บ่ต้องสืบพี่น้องเครื่องยนต์นี่เขาบ่ต้องสืบใส่จนตายจาก นะครับขันได้ระดับนี้ขันได้ซ้ำนี่เราบ่ต้องสืบอีกครับบ่ต้องยากเลยเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยนะเอามาฟังเสียงน้ำกัน นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นน้ำกัน นะครับ นี่ นะครับ สายพันธุ์อย่างงี้ในจังไรนะครับสายพันธุ์พัดลมอย่างงี้ในจังไรหลอดตั้งไว้อ่อน ตั้งไว้อ่อนเขาก็หมุนขึ้นนี้นะครับใช้ได้หมดทุกแนวครับ ดับสวิตช์กุญแจว่าต้องรุ่นนี้ว่าต้องดึงดับเลย นะครับ แลนมาฮอนๆดึงการวัดขึ้นมิดจัดครับ กำลังการเร่งนะครับการขับขี่การขับเคลื่อนตอบสนองดีนักแล้วบ่ต้องห่วง นะครับ ดึงขึ้นไว้สองมือก็บ่อาย นะครับบ่อายบ่พ้นบ่ต้องห่วงนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่เด้ นะครับ สำหรับรุ่นนี้ราคานี่นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นน้ำกัน ราคาเบาๆนะครับหม้อน้ำ พี่น้องได้เห็นน้ำกัน เปลี่ยนอย่างเดียวว่าปู่เจ้าของเล่าก็ได้น้ำก็ได้ พุ่นมันขี่เป็ด ตัวกับพระท่านได้เห็นอีหยังก็มันดอกไอ้สิไทยออกอยู่ ไทยไปถามผู้เจ้าอยู่ดอก นะครับ เอาเลี้ยงน้ำเนี่ยเมื่อเลี้ยงมาอายครับหมุนวนดีครับเนี่ยฝาปิดนี่ฝาปิดหม้อน้ำนี่แต่พอเปลี่ยนแล้วก็พอเปลี่ยน พอเปลี่ยนแล้วฝาปิดหม้อน้ำนี่มันซึมออกมาได้นะครับเวลาเครื่องฮ้อน ทำความฮ้อนนี่ก็มันก็จะซึมออกมานะครับเป็นคราบๆอยู่นี่คือว่าตัวนี้มันลูกยางปิดฝาหม้อน้ำนี่มันสึก การใส่งานของเรามาโดน พ่อสิเปลี่ยนดอกตัวละ80 บาทพี่น้องเอ้ย พี่มากมวนด้วยกันแหละเจ้าของเราก็ได้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มแถวนะพี่น้องเด้อนะครับ CBE CBE เอาบอกพี่น้องฟัง CBE นี่มันสิมี2ตัว ตัวหนึ่งปั๊มกลมนะครับตัวปั๊มกลมตัวนี้ปั๊มแถวปั๊มแถวปั๊มตัวเดียวกันกับ CBD 1นะครับเป็นตัวเดียวกันกับ115ปั๊มนี่ตัวเดียวกันกับ115เลยพี่น้องนะครับตัวนี้ปั๊มเป็นปั๊มใหญ่แล้วนะครับมันสิมีปั๊มใหญ่ปั๊มน้อยปั๊มกลมเนี่ยก็อีกตัวหนึ่งปั๊มกลมเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนรถซี่ล้อคล้ายๆเป็นเหมือน4KB1 แต่ว่าอันนี้มันเป็นปั๊มใหญ่แล้วปั๊มแถวแล้วมาตรฐานแล้วนะครับบ่ต้องห่วง นะครับใจเงา นะครับการเร่งการตอบสนองนี่ ก็โอเคผมขับมาเองมื้อเช้า นะครับกูตุกขับมาเองก็พอใส่อยู่ดอกครับแลนก็
เอา พอใส่เนาะ
80 90บ่หมดใจนะครับสามารถสิตะบี้ตะบันได้อีกอยู่ข่มขืนมันได้อีกอยู่
เอาเบอร์โทรป๋าเบอร์โทรมันสิยาว
นะครับเอาหัวลงเลยเข้า
ทีมงานเอาหัวลงบัดนี้
เดี๋ยวจังสี่เดี๋ยว พาไปขุดหนู
ทีมงานผบ.ทบ.นะคะ
ขุดหนูก็ขวด
แต่กูรอ
ล็อกเลย นะครับสนจิตสนใจนะครับมาพูดจาเว้าคุยกันได้นะครับในราคา
เบอร์โทรเบอร์โทร
165,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับอุ้ยยุอายะจังน้อยข่อย
อืม
งัวออกลูก
คุ้ย
โอ้กล้วยข่อยออกลูกกล้วยข่อยออกลูกข่อยไปหาหญ้าไปตัดหญ้ามาให้กล้วยแต่ว่าผู้ใดมามื้อนี้ข่อยสิบอกให้ได้กินน่องกล้วยน้ำข่อยได้
เออ
ให้ต้มน่องกล้วยสู่เจ้ากิน
มันยังบ่ล่ะ
จักยังบ่บุ <laughs> ทีมงานหลาย
คือกันหลาย
<laughs> ก็ว่าไปซะแล้วเนาะพี่น้องหาเทียมันยังบ่ยังก็แล้วไปนะครับ
อืม
สนจิตสนใจนะครับบ้านอยู่อูเศร้านะครับอยู่บ้านเหล่าโพนะครับหมู่ที่5นะครับตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าแล้วข่อยไปจ้างหมอลำมาอยู่ที่มือเช้านี่ ข่อยไปติดต่อให้หมู่กัน
อืม
หมู่เป็น
ไปลำทางใดล่ะ
นี่ละสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละเนาะ
บ่แม่นไปลำทางใดพ่อใหญ่
เอ้าอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมู่เป็นนายกอบตอยู่หันนะครับหมู่เป็นนายกอบตอยู่หันเดี๋ยวเจอกันนะครับเอานะครับเบอร์โทรศัพท์โกตุก0854468176นะครับ0854468176นะครับ
เออเนาะ
กลับไปเอาเบอร์โทรให้เขาเจ้าบอกกันเองนะครับโกตุกกลับไป สื่อสารทางนี้ซื่อๆนะครับบ่ได้ไปจ้างดอก
อืมอืม
ไปสื่อสารไปเอาเบอร์โทรนำเขาเจ้าให้เขาเจ้าโทรหากันนะครับก็ น่าจะจบกันแล้ว
ปีหน้าพุ่นตัวไปม่วนทางสุรินทร์เนาะ
ปีหน้าเพิ่นจังสิได้ม่วนแท้พี่น้องทั้งบ้านตะนบบ้านนำอ้อมปอหมันนำอ้อมหน้าละเวียงนะครับ
โอ้เออ
อำเภอท่าตูม
ท่าตูมเนาะ
นะครับ ตำบลทุ่งกุลานะครับปีหน้าเจอกันนะครับติดต่อเป็นธุระให้แล้วนะครับสาวน้อยเพชรบานแพงมวลกุ๊บหรือมูเจ้าอย่าตีกันเด้อล่ะหนาหัน <laughs> เขาให้มูเจ้าเสียค่าหมอลำนี่มันขี่ได้เจ้า
<laughs> มันสิได้จ่ายค่าหมอลำเด้ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะป๋าบัดนี้
เอาสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ